เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ โค้ชน้ำก็จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆ แล้วก็มาบอกต่อสิ่งดีๆกับทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ อ่า ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ โค้ชน้ำมีอะไรดีๆมาบอกอีกแล้วนะ อ่า โค้ชน้ำจะบอกแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ โค้ชน้ำได้ประสบความสำเร็จ และโค้ชน้ำนะ ก็ได้พบช่องทางในการสร้างรายได้ช่องทางใหม่ ซึ่งทุกคนไม่ต้องนำเงินหมื่นเงินแสนมาลงทุนเลยค่ะ และช่องทางการสร้างรายได้ที่โค้ชน้ำจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็คือการที่เรามาซื้อกินซื้อใช้ในแอป Youpik ค่ะ อ่า ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าแอป Youpik มีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง วันนี้นะคะ โค้ชน้ำจะมาบอก ก็คือ ในแอป Youpik เนี่ยเขาจะมีการให้สมัครสมาชิกเป็นสองแบบ คือในแบบที่หนึ่งเนี่ยคือโหลดแอปมาฟรี นะ ในการที่โหลดแอปฟรีเนี่ยทุกคนก็ได้รับสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าถูกกว่าตามท้องตลาดหรือว่าถูกกว่าตามร้านค้าทั่วไปเนี่ย สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นั่นคือสิทธิพิเศษของสมาชิกแบบธรรมดา แต่ถ้าทันใดที่ทุกคนนะคะมีรหัสสมาชิกซึ่งเป็นรหัส วี ไอ พี เนี่ยทุกคนสามารถนำรหัสตรงนี้มาสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ไปตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลยล่ะค่ะ ค่ะ และเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าแอป Youpik สามารถทำให้เราสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ วันนี้นะคะ น้ำก็จะมา บอกถึงรายละเอียด แล้วก็มาชี้แจงถึงสิทธิประโยชน์ของสมาชิกแบบ วี ไอ พี ที่เราจะนำไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ อ่า เรานะคะสมัครอัปเกรดเป็น Youpiker ปุ๊บ เราก็จะได้รหัสมาหนึ่ง รหัสนะคะ ที่รหัสอันเนี้ยเมื่อเรามีแล้วเนี่ย สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับอะก็คือ หนึ่ง เราจะได้ซื้อสินค้าถูกกว่าตามห้างหรือว่าตามท้องตลาดเนี่ย สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง เมื่อเราซื้อสินค้าในระบบ ทุกชิ้น เริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะคะ เราสามารถมีเงินคืนกลับมาได้ทุกๆชิ้นเลย เป็นจำนวนเงินแบบว่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะคิดให้เรา แล้วก็อันที่สามนะคะ สำหรับใครที่มีรหัสคำเชิญ และไปแนะนำเพื่อนๆ ให้มาสมัครหรือว่าโหลดแอป Youpik เนี่ย เมื่อเพื่อนๆช็อปภายใต้รหัสคำเชิญของเราเนี่ย เราก็จะได้สิทธิในการรับค่าคอมมิชชั่นจากการช็อปของเพื่อนๆของเราด้วย แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เมื่อเพื่อนๆช็อปแล้วใช่ไหม เขาเห็นคุณค่า เขาเห็นรายได้ที่เป็นค่าคอมมิชชั่นเนี่ยของเราที่เราได้รับเนี่ย เขาเกิดสนใจอยากจะเป็นสมาชิก วี ไอ พี และถ้าเราแนะนำเขาให้เขาสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาอยู่ในภายใต้รหัสของเราเนี่ย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สองร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณต่อหนึ่งคนนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ สร้างรายได้ได้แบบง่ายๆสบายๆเลยใช่ไหมคะ อ่า และเมื่อคุณมีสมาชิก วี ไอ พี ภายใต้รหัสของคุณ ยี่สิบ คน เพียง ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ คุณก็สามารถอัปเกรดเป็น Super Youpiker ได้ และเมื่อคุณอัปเกรดเป็น Super Youpiker ได้เนี่ย คุณก็ได้ได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยล่ะค่ะ เป็นไงล่ะคะ เห็นไหมว่าเราสามารถมองหาโอกาสแล้วก็ไขว่คว้าโอกาสอันนี้เอาไว้ได้ จากการที่ดาวน์โหลดแอป Youpik มาและศึกษารายละเอียดให้เข้าใจ และก็อัปเกรดตัวเองเป็น Super Youpiker เพื่อที่จะได้ใช้จ่ายและเกิดความคุ้มค่ากับตัวเองมากที่สุดนะคะทุกคน อ่า วันนี้โค้ชน้ำก็ขอมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะคะ เท่านี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะ ร่วมธุรกิจหรือว่าอยากจะมาช็อปแล้วได้เงินคืนกับแอปช้อปปิ้งออนไลน์ของ Youpik ก็ทักโค้ชน้ำมาได้นะคะ ไปดาวน์โหลดแอป Youpik ที่ Play Store นะคะ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ หนึ่งสามสี่เจ็ดสี่แปด นะคะ เป็นรหัสคำเชิญของโค้ชน้ำเองอ่า แล้วก็เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ทักมาหาโค้ชน้ำนะคะ เดี๋ยวโค้ชน้ำจะพาเข้าห้อง train ซึ่งมีคอร์สที่คุณสามารถมาเรียน เมื่อไหร่ก็ได้ เรียนกี่ครั้งก็ได้ เพื่อนำสูตรทำเงินอันนี้ที่โค้ชน้ำได้ทำมาแล้วและประสบความสำเร็จนำไปสร้างรายได้ แล้วก็นำไปสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองค่ะ วันนี้โค้ชน้ำก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย